พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เนสาสภา ยัตถนะสันติสันโต สันโตนะเตเยนะวทันติธัมมัง ราคัญจะโทสัญจะปหายะโมหัง ธัมมังวทันตาจะภวันติสันโต ได้แปลเป็นความภาษาไทยออกมาว่า ที่ใดไม่มีสัตบุรุษ ที่นั้นไม่ชื่อว่าสภา คนเหล่าใดไม่กล่าวธรรม คนเหล่านั้นไม่ชื่อว่าสัตบุรุษ สัตบุรุษละราคะโทสะโมหะ กล่าวธรรมอยู่ และได้ประพันธ์เป็นกลอนกวีเอาไว้ว่า ที่ใดว่างร้างไร้สัตบุรุษ ผู้พิสุทธิ์กล่าวธรรมอันล้ำค่า ที่นั้นมองไม่เห็นเป็นสภา จะเสาะหาสาระใดย่อมไม่มี สัตบุรุษกล่าวธรรมชี้นำถูก เพียรเพราะปลูกสรรสร้างทางสุขี ละความโลภโกรธหลงคงความดี ตามวิถีแห่งปราชญ์องอาจจริง ได้รับภัตตาหารเพลประจำวันพฤหัสบดี โดยคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์ ได้สั่งจากร้านเจริญแกงมาถวายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ตรงหน้านี้ ก่อนที่จะนำไปฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลในห้องครัวข้างในนั้น อาตมาภาพก็ขอปรารภธรรมอะไรบางอย่างสักเล็กน้อย ให้ท่านสาธุชนได้รับฟังสักหน่อย ที่ขึ้นต้นเป็นนิเขบทแล้วก็อ่านเป็นความแปลกลอนกวีนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าในสภานั้นควรที่จะมีผู้ที่ทรงไว้ซึ่งธรรม ในสมัยก่อนพระราชาจะปรากฏพระองค์อยู่ในแท่นพระบัลลังก์ของความเป็นผู้พิพากษาวินิจฉัยตัดสินความคดี บนแท่นพระบัลลังก์อันเป็นสิริ ในมหาสถานที่วินิจฉัยความคดี พระราชาก็จะ ทรงขัตติยาภรณ์ที่งดงาม เสด็จขึ้นไปประทับ จากการที่มีคนมาร้องทุกข์ และพระองค์ก็จะทรงวินิจฉัยความคดีด้วยพระองค์เอง เหมือนกับในตอนนี้ที่ผู้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี คือคุณภูมิธรรม ได้ยื่นหนังสือ ยุบสภา ไปถวายฎีกาให้แก่ในหลวง เพื่อให้ทรงมีพระราชวินิจฉัยออกมาว่าควรแก่การยุบสภาหรือไม่ แต่ในการก่อนอย่างเช่น พระเจ้ากรุงสนชัย ก็จะเสด็จขึ้นไปประทับที่ แท่นพระบัลลังก์อันเป็นสิริณ มหาสถานที่วินิจฉัยความคดี ในความหมายก็คือเสด็จไปประทับในสภานั่นเอง ด้วยพระองค์เอง และในเมืองไผ่สาลีที่ ปกครองด้วยระบอบสามัคคีธรรม กษัตริย์เจ้าฤาชีวีทั้งหลายก็ต้องเสด็จไปประทับที่ สภา ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงมีพุทธคาถานี้ออกมาว่าในสภานั้น ก็ควรที่จะมีผู้ที่ทรงไว้ซึ่งธรรม มีสัตบุรุษ ถ้ามีสัตบุรุษได้กล่าวตามธรรม สถานที่นั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นสภา แต่ถ้าหากว่าไม่มีสัตบุรุษ ไม่มีคนที่กล่าวถูกต้องตามธรรม ก็จะไม่เป็นสภาได้ แล้วก็ตรัสต่อมาว่า ราคัญจะโทสันจะปหายโมหัง สัตบุรุษละราคะโทสะโมหะกล่าวธรรมอยู่ คือถ้าหากว่าคนที่ไปกล่าวในสภานั้น เช่นสสนักการเมืองทั้งหลายในเวลาที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ไปอภิปราย ในหัวข้อนั้นหัวข้อนี้ อย่างเช่นในเรื่องของ งบประมาณเป็นต้น แต่ถ้าสสนักการเมืองคนนั้น เจือไปด้วยกิเลสมากไปด้วยราคะโทสะโมหะ จะกล่าวได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า จะได้ชื่อว่ากล่าวตรงตามความเป็นจริงกล่าวตรงตามธรรมหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าสสนักการเมืองคนนั้น ก็กล่าวได้ไม่ตรงธรรมกล่าวได้ไม่ตรงตามความเป็นจริง เพราะว่าตนก็เจือไปด้วยราคะโทสะโมหะ เพราะในคำพูดของตนก็เจือไปด้วยราคะโทสะโมหะ ถ้ามีราคะหรือโลภะ ก็ไปในทางฉันทาคติ พูดด้วยความชอบ ถ้ามีโทสะ ก็เอียงไปทางด้าน โทสาคติ พูดด้วยความไม่ชอบใจ ด้วยความลำเอียง ด้วยโทสะ ถ้ามีโมหะอยู่มาก ก็จะไปทางด้านโมหคติ พูดด้วยอำนาจของโมหะ ลำเอียงด้วยโมหะนั้นไป คือถ้ามีราคะโทสะโมหะ ก็มาพร้อมกันหมดนั่นแหละ คือฉันทาคติ โทสาคติ โมหคติ แล้วถ้าเกิดความกลัวด้วยคราวนี้ กลัวจะหลุดออกจากตำแหน่งสสนายกรัฐมนตรี หรือกลัวต่อบารมี ของผู้ที่ ร่วมประชุมกันอยู่ในที่นั้น ที่มีอิทธิพลต่อตนอยู่ ก็จะกลายเป็นพยาคติ ลำเอียงเพราะความกลัว พูด ด้วยความลำเอียงเพราะความกลัว ดังนั้นจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างมากที่ในสภาจะต้องมีสสนักการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้มีธรรมอยู่ในหัวใจ มีคุณธรรมประจำใจ ถ้าเราได้สสนักการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถึงขนาดที่ว่า มีราคะโทสะโมหะเบาบาง ไม่ถึงกับว่าไม่มีราคะโทสะโมหะนะ เพราะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ในการพูดในการแสดงอภิปรายของเขาออกมานั้นก็จะปลอดภัย ย่อมตรงต่อธรรม ตรงต่อความเป็นจริง ความเป็นจริงเป็นอย่างไรก็ว่าไปตามความเป็นจริง ไปอย่างนั้น อย่างไม่มีการบิดพลิ้ว ก็คือไม่มีอคติ ทางด้านใดทางด้านหนึ่งนั่นเอง ในประเทศผ่านมาก็ปรากฏเห็นเป็นตัวอย่างได้ชัด สสนักการเมือง ของพรรคหนึ่ง ก็ได้พูดถึงว่า พระไป กราบสังเวชนียสถาน ไปกราบอะไรก็ไม่รู้นะ อยู่ในเมืองไทย ท่านก็ให้เขากราบ แต่พอไปอินเดีย ท่านก็ไปกราบอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็คือ ผู้ที่มี ราคะโทสะโมหะ โดยเฉพาะโทสะ ก็คือมีอคติต่อพุทธศาสนา ก็พูดได้ถึงขนาดนั้น อำนาจของโทสะ โทสะคติก็ทำให้นักการเมืองคนนั้นพลาดท่าเสียทีไปในการพูดอภิปรายในเรื่องงบประมาณ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้อาตมาก็ได้ทำศิรกิจตามปกติ ก็คือการทรมานกาย เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพนะสำหรับการทรมานกายเนี่ย ก็ได้ฟังข่าวคราวเหตุบ้านการเมืองไปด้วย จากผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านการเมืองโดยเฉพาะมาพูดมาอภิปรายแสดงความคิดเห็นกัน ฟังไปฟังมาก็ได้ประเด็นที่จะ แต่งกลอนกวีบ้างละ ก็เลยแต่งกลอนกวีในขณะที่ ยังทรมานกายไม่เสร็จอยู่นั่นเอง ให้ชื่อบทกลอนกวีในครั้งนี้ว่า หักเหลี่ยมเฉือนคม ชมเป็นละครการเมือง ดูกันต่อไปนายกรัฐมนตรี บุญถึงก็ได้เป็นบุญไม่ถึงก็ไม่ได้เป็น อันนี้จริงนะ หักเหลี่ยมเฉือนคมชมเป็นละครเถิด ย่อมไม่เกิดปัญหาใดให้ขื่นขม ละครการเมืองในโลกไม่โศกตรม ปล่อยเขาต้มปล่อยเขาเต้นเล่นกันไป มาสมัครเล่นการเมืองเดินเรื่องต่อ ถึงเมืองพอไม่มีดอกจะบอกให้ มีแต่เพิ่มเติมเต็มเค้กนับเลขใคร ได้เท่าไหร่จึงจะชัดเป็นรัฐบาล รัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่าด้อยค่า ถึงเวลาต้องแก้ไขให้สืบสาน นับสี่เดือนได้ดีดดิ้นก่อนสิ้นกาล ทำหน้าที่บริหารผ่านให้ดี แต่ชนักปักหลังสิตริตรองไหม จะไปต่อได้อย่างไรมิใช่ที่ ถูกฟ้องร้องตามกรรมดำเนินคดี ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ใคร หากมีบุญหนุนนำทำมาก่อน ได้แน่นอนย่อมสำเร็จเสร็จสมให้ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของเมืองไทย ดำเนินไปถึงความวิวัฒน์สวัสดี เป็นด้วยบุญเป็นด้วยธรรมสำคัญนัก คนประจักษ์รักทันใดไม่หน่ายหนี บริหารงานได้สดใสปลอดภัยรี นายกรัฐมนตรีคนนี้ไง บอกใช่เลย ที่บอกว่าการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นั้น บุญก็ต้องถึง ถ้าบุญไม่ถึงก็ไม่ได้เป็น แม้ว่าจะภาคเพียรพยายามขนขวายสักเพียงไร บุญไม่ถึงก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้ว ตำแหน่งแม้นายกรัฐมนตรีที่เป็นของทางโลก ก็เช่นเดียวกันกับความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือความเป็นพระราชา ก็สำเร็จได้ด้วยบุญนะ ถ้าเขาคนนั้นเคยกระทำบุญมาในปางก่อน เรียกว่ามีปุเพกตะปุญญาตา ที่ทำเอาไว้ในทางที่จะได้มาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระราชา หรือนายกรัฐมนตรีเนี่ย และบุญบารมีของเขาก็ส่งมาถึง ชาติปัจจุบันนี้ เมื่อถึงเวลาอันควร เขาก็ย่อมจะได้เป็น พระเจ้าจักรพรรดิพระราชา หรือ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขึ้นไปนั่งอยู่ในเก้าอี้นั้นได้อย่างสง่างาม ผู้ที่มีบุญญาธิการเนี่ย มาเป็นผู้ปกครอง อย่างเช่นใน ครั้งบรรพกาลเลย ตั้งแต่มนุษย์ต้นกัป มนุษย์ต้นกัปมีปัญหากันก็ไปเชื้อเชิญ มนุษย์ต้นกัปด้วยกัน ที่มีผิวพรรณวรรณะ งดงาม สง่างาม น่าเกรงขาม ให้มาเป็นผู้จัดสรรปันส่วนที่ไร่ที่นาที่มีปัญหากัน ให้ตกไปอยู่ในกรรมสิทธิ์ของแต่ละคนอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าทำหน้าที่ในการปกครองจัดสรรปันส่วนที่ไร่ที่นา ให้อยู่ในกรรมสิทธิ์ของแต่ละคนได้อย่างเท่าเทียมกันแล้ว คนเหล่านั้นก็จะพากันมอบที่ไร่ที่นาของตน ที่รับแบ่งให้เป็นนั้น คนละไร่สองไร่ ท่านผู้นั้นที่มีผิวพรรณวรรณะงดงาม งามสง่าหน้าเกรงขาม ก็ได้เป็นผู้ที่มีที่ไร่ที่นามากกว่าคนอื่น จึงได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ กษัตริย์มาจากคำว่าคติยะ ก็แปลว่าเจ้าแห่งนานั่นเอง การที่จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ดี พระราชาก็ดี หรือแม้แต่ในทางธรรม จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ก็สำเร็จได้ด้วยบุญนะ ด้วยบุญบารมีที่กระทำบำเพ็ญมา ถ้ามีบุญญาธิการมีบุญญา บารมีที่สั่งสมมาดีในการก่อน เอาไว้ดีจริงๆ อย่างเช่นผู้ที่ต้องการจะไปเป็นพระราชา ก็ต้องไปทำบุญในทางไหน ก็ต้องไปทำบุญในทางที่เป็น คุณธรรมของพระราชา เรียกว่าทศพิธราชธรรม ทศพิธราชธรรม ก็คือธรรมที่เป็นคุณสมบัติของความเป็นพระราชา ถ้าท่านผู้นั้นได้ไปกระทำบำเพ็ญทศพิธราชธรรมมาก่อนได้อย่างบริบูรณ์ ใน ชาติต่อมา มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ย่อมจะสำเร็จเป็นพระราชาได้ และก็จะได้เป็นพระราชาที่เรียกว่าธรรมิกะมหาราชา พระราชาผู้ทำรงไว้ซึ่งธรรม ทำรงไว้อยู่ด้วยธรรม ถ้าต้องการที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศ ทานบารมี อุปปาทานบารมี ปรมัตถทานบารมี มีทานศีลเนกขัมมะ เหล่านี้นี่เองทั้งสิบประการ เมื่อท่านผู้นั้นที่เป็นพระโพธิสัตว์ ได้บำเพ็ญบารมี ทั้งสามสิบประการเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ เต็มบริบูรณ์เมื่อไหร่ ก็จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เมื่อนั้น นี่ก็คือความที่สำเร็จได้ด้วยบุญบารมี ถ้าต้องการจะเป็นพระราชา ก็ต้องไปบำเพ็ญทางด้านทศพิธราชธรรมมา คุณสมบัติของความเป็นพระราชา ถ้าจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องไปบำเพ็ญบุญกุศลทางด้าน สาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือผู้คนมาในการก่อน ถ้าบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำสังคมสงเคราะห์มาได้อย่างดีจริงๆ จนกระทั่งว่า ทำได้แม้นเหมือนนั้นกับทศพิธราชธรรม ผู้นั้น เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ในภายหลัง ก็ย่อมสำเร็จเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างแน่นอน เป็นได้อย่างสง่างาม เป็นได้อย่างไม่มีปัญหาด้วย ในวันก่อนได้พูดกันกับศิษย์กรรมฐานคนหนึ่ง ที่เขามาทำบุญถวายทาน ศิษย์กรรมฐานคนนั้นก็ไปสมัครลงเลือกตั้งเป็นนายกอบต.เขาก็ไม่อยากจะเป็น แต่ว่าต้องทำตาม ความต้องการของป้าของเขา ป้าของเขาที่เป็นนายกอบต.มาเป็นเวลายาวนาน ได้ปูพื้นฐานสร้างผลงานเอาไว้ได้ดีแล้วก็ปรารถนาที่จะให้ลูกชายของตน ก้าวขึ้นไปเป็นนายกอบต.เขาไม่อยากเป็นอาตมาภาพก็เลยพูดให้กำลังใจแก่เขาว่า การที่จะไปเป็นนายกอบต.เนี่ยต้องตระหนักเอาไว้ว่า เราจะได้ทำสังคมสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือคนทั้งหลาย ที่ยากลำบากอยู่ ถ้าก้าวขึ้นไปเป็นนายกอบต.แล้วก็สามารถทำสังคมสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ได้ดีอย่างนี้ พระอาจารย์ก็อยากจะให้เป็นนะ แม้พระอาจารย์ก็อยากจะเป็นเหมือนกัน ถ้าเราเป็นแล้วเป็นอย่างได้ประโยชน์เนี่ย ได้ทำประโยชน์แก่คนทั้งหลาย ก็ควรที่จะเป็น เพราะการได้ทำ สังคมสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ให้แก่คนทั้งหลายนั่นแหละ ได้ชื่อว่าเป็นการทำบุญบารมี พระโพธิสัตว์ในกาลก่อนก็เคย ทำสาธารณประโยชน์สังคมสงเคราะห์มาแล้ว ทำเป็นสาธารณะแก่คนทั่วไปอย่างไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ปรากฏเป็นอานิสงส์ให้พระองค์ได้ มหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง ประการ ที่ต่างไปจากคนทั่วไป เช่นข้อแรก สุปฏิทิตาปาทา พระบาทเนี่ย จะประทับอยู่ที่ภาคพื้นได้อย่างเรียบสนิท คือฝ่าพระบาทนี่จะเสมอกัน แล้วก็ที่ฝ่าพระบาทนั้นก็มีกงมีดุม มีลวดลายต่างๆ ที่เป็นสัญลักษณ์ของบุญของกุศล มีแม้กระทั่งสัญลักษณ์ของความชนะ ก็คือตะขอหรือธงชัย ตะขอหรือธงชัยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ ยังไปปรากฏอยู่ในฝ่าพระบาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระโพธิสัตว์ได้ ก็เพราะว่าพระองค์ได้เคยทำสาธารณประโยชน์สังคมสงเคราะห์มาก่อน แม้ตัดสุดได้ซ้ำว่าได้เข้าไปหาสมณพราหมณ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลได้ทำบุญทำกุศล เป็นการทำบุญทำกุศล สังคมสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ให้แก่คนทั่วไป เรียกว่าทั้งประเทศเลย ถ้าจะขอพูดถึง นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระองค์ทรงมีปฐมดำรัส ตอนเสด็จขึ้นครองราชย์ว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวสยาม และพระองค์ก็ทรงได้ทำ พระราชกรณียกิจ เป็นโครงการในพระราชดำริ หลายพันโครงการเลย ซึ่งก็เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ประชาชนชาวสยามโดยเฉพาะ ทั่วประเทศไทยอย่างไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ก็เลยทำให้เกิดอานิสงส์ที่ทำให้พระองค์ เมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว ประชาชนก็ไปถวายสักการะพระบรมศพ ว่ากัน เป็นวันละ เจ็ดแปดหมื่นยังมีเลย วันละ สองสามหมื่น สี่ห้าหมื่นเนี่ย ที่ไปสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น แม้พระอาจารย์ก็ยังต้องไปเลย ซึ่งพระอาจารย์ก็ไม่ใช่จะไป หาผู้ที่มียศศักดิ์อะไรที่ไหนได้ง่ายๆนะ ก็อยากจะให้ศิษย์กรรมฐานคนนั้นเขาได้เป็นนายกอบต.แล้วก็เมื่อเขาทำบุญถวายทานมาแล้วเขา ให้ศีลให้พรอวยพรให้เขาสำเร็จตามมรปรารถนา วันนี้ได้รับภัตตาหารเพล ประจำวันพฤหัสบดี โดยท่านเจ้าภาพคือครอบครัวจิรเจริญยิ่ง เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับอาหารวัดก็รับมาแล้ว อาตมาพระอาจารย์ขออนุโมทนายถาสัพพีให้ศีลให้พร ให้พรเป็นธรรม แก่ครอบครัวจิรเจริญยิ่ง โดยมี คุณพ่อวรพันธ์เป็นประมุข คุณแม่จิราพร คุณสุภสิทธิ์ รวมทั้งภัสราในครอบครัวจิรเจริญยิ่ง ดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามัทายนามรณายนาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสาติติยายาปนายา วิหิงสุปรัตยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนัง นอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสตินวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ เหลือเวลาอยู่อีก ยี่สิบ นาที จะได้ฉลองสถาฉันพระฐานเพล คงไม่ล่วงเวลาไปมาก พร้อมกับการตัดต่อคลิปวิดีโอไปด้วย